เอานะครับมาพบกับผมภูวิทย์สมใจครับจาก channel ภูวิทย์สมใจนะครับ นี่นะครับบ้านผมครับ เจอวิกฤตหนัก หลังจากที่ฝนตกครับ นี่ครับ แมลงเต็มเลยครับ ผมมีวิธีการแก้ครับท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือวิธีการกำจัดแมลงที่ ทุกท่านก็ทำได้นะครับ นี่ครับ เพียงแค่ท่านต้องมี เจ้าสิ่งนี้ครับ นี่ครับ มันคือกาวดักแมลงวันอย่างดีครับ ซึ่งติดหนึบแม้กระทั่งจิ้งจกยังดิ้นไม่หลุด นะครับ โอเคครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบกันครับ อื้อหือ อื้อหือแค่ดูก็รู้แล้วครับ มัน ประสิทธิภาพดีขนาดไหนนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองกันเลยนะครับ เอาครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกันเลย เป้าหมายเราอยู่นี่ครับ วาบ สัตว์ ปั๊บปั๊บ เอาละครับรอให้มันมาตรงนี้ครับ เอาละครับ ปาด เรียบร้อยแล้วครับสามตัวแรก โอ้ผมว่ามันเยอะเกินจะทนแล้วนะ เอาละ นี่นะครับเป็นวิธีที่ คาดได้ว่าน่าจะใช้ได้ดีที่สุด นะครับในการไล่จับ แมงเม่าบินเข้ากองไฟนะครับ อือหือ อือ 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 นี่ครับแป๊บเดียวได้มาเป็นพยุ ได้มาเป็นยวงเลยครับ มันใช้ได้ดีจริงๆและมือผมก็ตอนนี้ก็เปื้อนไปด้วยกาว เอาละครับ พอที่จะยึดเกาะให้ไหมให้นี่หล่นแล้วครับ จับ โอ้อยู่ในปาร์ตี้ร้อนอย่างกับไฟ แม่เป็นวิธีที่ควรนำไปใช้นะครับ และเป็นวิธีที่ไม่ต้องเปลืองตังค์มาก นี่ครับ เป็นวิธีที่ไม่ต้องเปลืองตังค์มากนะครับ แถมง่ายด้วยนะฮะ ตอนนี้ไม่ง่ายแล้วนะ โอเคและนี่คือวิธีการ จับแมงเม่าในหน้าฝน นะครับนี่อย่างนี้นี่ นี่ครับอย่างนี้นี่ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับมาทำแค่นี้มาทำให้ดูแค่นี้นะครับ โอเคสวัสดีครับ